สวัสดีครับอ๋อพี่ๆทุกคนนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงนะนะครับในส่วนของ อ่าท่อนะครับ อ่า ท่อน้ำวนนะครับ ท่อน้ำวนนะครับก็คือตัวนี้นะครับผมเนี่ยตัวนี้นะครับ อ่า กับ ตรงนั้นนะครับผม ตรงออยนะครับผม ซึ่งผมอุด สองจุดตรงนี้นะครับผมเนี่ยสองจุดตรงนี้นะครับ อ่าที่อยู่ใต้ ท่อไอเสียนะครับผม ผมก็ได้ทำการ ทำคลิปลงใน YouTube นะครับก็มีมีคำถามนะครับเยอะแยะมากมายนะครับบอกบอกว่า หลายหลายหลายคนบอกว่าอุดไปแล้วจะทำให้ออยแตกนะครับผม จะทำให้ออยแตกนะครับ แล้วก็อุดไปแล้วนะครับจะทำให้น้ำ น้ำวนไม่ดีน้ำระบบน้ำวนไม่ดีนะครับ ไม่ไม่ดีไม่อะไรนะครับผม นะครับทีนี้ผมก็อยาก จะบอกนะครับว่า นะครับ ก็ให้ พี่ๆลองศึกษาดูนะครับว่า ระบบน้ำนะครับในเครื่องยนต์นะครับมันมันไหลไปทางไหนมันไปทางไหนบ้างนะครับผมอ่านี่ผมไม่รู้นะครับผมไม่รู้นะครับอันนี้นะ ผมยอมรับนะครับว่าผมไม่รู้นะครับแต่ผมอุดมาแล้วนะครับเป็นปีนะครับ ขับรถเป็นหมื่นกิโลแล้วนะครับผมก็ออยก็ยังไม่แตกนะครับเขาบอกว่าใช้งานไปนานๆนะครับจะแตกนะครับผมใช้งานไปนานๆนานๆกี่ปีนะครับผม ออยมันก็ต้องมีเสื่อมสภาพนะครับผมเพราะว่า อะไรนะครับเพราะว่าหนึ่งนะครับ ก็ผมก็เห็นพี่ๆที่เขาซ่อมรถนะครับผมทำเครื่องทำอะไรนะครับ ในกรณีที่ออยแตกนะครับผมไม่ได้อุดนะครับเนี่ยไม่ได้อุดตรงนี้นะครับมันก็แตกได้นะครับผมมันก็รั่วได้นะครับผม มันไม่จะเป็นหรอกครับเพราะว่าผมเห็นมาเห็นมาเยอะแล้วนะครับผม ออยแตกออยอะไรนะครับผมก็คือ หนึ่งนะครับมันผุนะครับผมก็คือหนึ่งนะครับ ระบบระบบน้ำหล่อเย็นนะครับไม่ได้ไม่ได้ใส่น้ำยาคูลเลนต์นะครับผมมันเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่มันทำให้ อ่าออยรั่วนะครับหรือออยแตกนะครับผมมันเป็นเกี่ยวกับระบบน้ำหล่อเย็นนะครับแทบทั้งสิ้นเลยนะครับผม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับมาจาก อ่า น้ำ ใส่น้ำธรรมดานะครับไม่ได้ใส่น้ำยาคูลเลนต์นะครับผมเนี่ยมันทำให้พวก ข้างในมันแตกนะครับผมส่วน ท่อน้ำวนตรงนี้นะครับพี่ลองให้สังเกตดูดูดีๆนะครับผมใต้ตรงนั้นนะครับผมอ่ามันจะมีท่อยางอีกท่อหนึ่งนะครับที่มาหาเทอร์โบนะครับที่มามาเลี้ยง มามาเลี้ยงเทอร์โบนะครับมาเลี้ยงแกนเทอร์โบนะครับผม เนี่ยก็ดูนะครับว่า ผมต่อแบบเดิมนะครับเนี่ย ผมต่อแบบเดิมนะครับตรงเนี้ยนะครับผมไม่ได้อุดนะครับ อ่าตรงเนี้ยนะครับเนี่ยที่มาจากนะครับวาล์วน้ำนะครับผมไม่ได้อุดนะครับผมเนี่ย ผมไม่ได้อุดนะครับแล้วก็มาเข้าเทอร์โบออกหลังเทอร์โบนะครับแล้วก็มาต่อท่อน้ำวนตรงนี้นะครับผม อ่า ส่วนท่อน้ำวนตรงนี้ก็จะไปเข้าออยนะครับ นะผมไม่ได้ต่อนะครับตรงนี้ เพราะฉะนั้นนะครับ ไม่มีทางที่จะพังได้นะครับผมเพราะว่าผมขับมาหมื่นกิโลแล้วนะครับผม ขับจนไม่มีน้ำมันจะใส่ขับแล้วนะครับผม น้ำมันก็แพงนะครับ <laughs> ก็พี่ๆคนไหนนะครับที่ยังสงสัยเกี่ยวกับ อุดน้ำอุดท่อน้ำวนตรงเนี้ยนะครับผมเนี่ยอุดท่อน้ำวนตรงเนี้ยนะครับสองจุดตรงเนี้ยนะครับผม อ่ะ ตรงนี้หนึ่งแล้วก็ตรงนั้นหนึ่งนะครับ มันพังไหมมันไม่ได้ทำให้เครื่องพังนะครับผม ผมก็เห็น พี่ๆนะครับเขาเขาอุดมาหลายคนนะครับเป็นช่างนะครับเป็นช่างนะครับอุดมาหลายคนนะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับเขาจะอุดไว้นะครับผม ไม่ใช่อุดแค่ผมคนเดียวนะครับเนี่ยตรงเนี้ยนะครับลองไปศึกษาลองไปถามผู้รู้นะครับที่เขาเอ่อทำเครื่อง ทำเครื่องซิ่งทำอะไรนะครับลองไปถามเขาดูนะครับเขาอุดไหมนะครับเนี่ยท่อน้ำวนตรงนี้นะครับผม แต่ของผมนะครับมันก็ ความร้อนก็ปกตินะครับความร้อนก็ปกติ นะครับผม ไม่มีอะไรที่ไม่ <laughs> ไม่ปกตินะครับขับมาเป็นเป็นปีแล้วนะครับวิ่งเป็นหมื่นหมื่นกิโลแล้วนะครับผมก็ไม่เห็นไม่เห็นมันจะพังนะครับ และรถผมและรถผมก็เป็นรถมือสองด้วยนะครับผมออยนะครับ ออยนะครับผมก็ไม่เคยถอดนะครับผมว่าจะถอดนะครับผมว่าจะถอดเปลี่ยนใหม่นะครับเพราะว่า ผมก็ไม่รู้นะครับว่าไอ้เจ้าของเก่าครับเขาใช้งานยังไงนะครับผมก็ไม่รู้นะครับผม ครับส่วนพี่ๆคนไหนนะครับที่ยังสงสัยนะครับว่าอุดตรงนี้นะครับผมมันทำให้เอ่อ เครื่องพังไหมไม่พังไม่พังนะครับไม่พังนะครับไม่ทำให้ออยแตกหรอกนะครับใช้งานไประยะยาวๆยาวๆกี่ปีครับผม ยาวๆกี่ปีครับ เนี่ยปีกว่าแล้วนะครับผม วิ่งเป็นหมื่นกิโลแล้วนะครับผมวิ่งเป็นหมื่นนะครับก็ ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับไปสองรอบแล้วนะครับผมรอบละหมื่นกว่าโลนะครับ ก็คิดดูเอานะครับ <laughs> ไม่มีแค่น้ำมันจะเติมเท่านั้นแหละครับผม นี่เดี๋ยว สรุปนะครับสำหรับผมนะครับก็คือ อ่า อุดตรงเนี้ยนะครับไม่ได้ทำให้ออยแตกนะครับนี่ อุด อุดรู น้ำน้ำวนนะครับอุดรูท่อน้ำวนนะครับตรงนี้ไม่ได้ทำให้ ออยแตกนะครับผม ตรงนี้นะครับจะจะเป็น เบอร์แปดนะครับจุกเบอร์แปด นะครับ จุกขนาดแปดมิลลิเมตรนะครับผมก็ไปหาซื้อนะครับ ราคาสิบกว่าบาทนะครับผม เอ่อน่าจะสิบกว่าบาทนะครับถ้าผมว่าไม่ผิดนะครับ รูในนะครับรูในของจุกตัวนี้นะครับผมเนี่ยจุกออย ไอจุก อ่า จุกท่อน้ำวนนะครับตรงออยนะครับก็ ใช้ขนาดรูในแปดมิลแปดมิลลิเมตรนะครับรูในตัวนี้นะครับแปดมิลลิเมตรนะครับผม ก็ไปหามาใส่นะครับผม อ่าครับส่วนพี่ๆคนไหนที่สงสัยครับก็ดูนะครับเนี่ยผม เนี่ยตรงนี้ผมก็ยังต่อต่อเหมือนเดิมนะครับผมต่อเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวตรงนี้นะครับผม อ่ะตรงนี้ผมต่อเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ไปอุดแค่ท่อน้ำวนนะครับ หรือนะครับท่อน้ำวนนะครับไม่ได้อุดนะครับแต่จะมาอุดตรงนี้แทน จะมาอุดตรงนี้แทนนะครับ แต่ผมก็ใช้แบบเดิมนะครับเดิมๆเขามายังไงผมก็อย่างนั้นนะครับผม พอรถพอรถผมเป็นรถเดิมๆนะครับไม่ได้ไม่ได้รีเมปไม่ได้อะไรนะครับผม ครับส่วนพี่ๆคนไหนนะครับที่สงสัยตรงไหนเพิ่มเติมนะครับก็สอบถามมาได้นะครับผมครับส่วนคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ อันนี้จะเป็นตรงที่ว่ามาเลี้ยงเทอร์โบนะครับผมข้างบนนะครับ ข้างล่างเขาก็จะไปตรงท่อน้ำวนนะครับ ถ้าต่อแบบนี้ก็ดีนะครับเทอร์โบมันก็จะทนนะครับเพราะว่ามัน อ่ารอรอเย็นได้ดีนะครับรอเย็นได้ดีนะครับผม เข้าบนออกล่างเข้าบนออกล่างนะครับผม ครับส่วนส่วนคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณครับผมที่ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับให้ช่องสอแจด้วยนะครับผม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม ส่วนคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมขอบคุณครับผม